ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมทีม Sxzer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Seven Day to Die นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการตั้งค่า Option หรือการสร้าง map นะครับ ป่ะนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ กดที่ New Game นะครับ New Game ปุ๊บ ขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ มันจะมีให้เลือก game mode นะครับ Survival Multiplayer แต่ในที่นี้ผมเลือก Multiplayer ไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะอินดี้คนเดียวนะครับ ก็เป็น เอส พี นะครับ คือ Single Player นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้เลือกนะครับ ไม่เคยเลือกนะ ต่อมานะครับ เป็น Game World นะครับ Game World นะครับ ใครที่ชอบแบบดั้งเดิมแบบว่ามีอยู่ในแผนที่อยู่แล้ว ไม่ชอบสุ่มอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ก็อันแรกเนี่ยนะครับ มันมีแผนที่อยู่แล้ว ถ้าไปดูในตามวิกินะครับ ส่วนอันที่สองจะเป็น Random Gen นะครับ Random Gen นี่คือจะ Random Map นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดไหนแต่ map มันกว้างมากครับ เดินกันให้เมื่อยเลยครับ ส่วน game name นะครับ game name นี่คือชื่อนะครับ ชื่อเกมนะครับ อยากจะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรานะครับ ต่อมาเราจะมาตั้งค่าอันกลางนะครับ ก็เป็น Standard Option นะครับ Standard Option นี่คือจะเป็นการเลือกระดับนะครับ การเลือกระดับของความยาก การตั้งค่ากลางคืน แล้วก็ Zombie Run นะครับ Zombie Run นี่เนี่ยผมจะไล่ตั้งแต่เริ่มนะครับ คืออันแรกนี่จะเป็นระดับความยากนะครับ ถ้าเราเลือกเดิมทีมันจะมีให้เลือก normal อยู่แล้วนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือก warrior นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระดับพอดีพอดีติดเลือกถ้าใครจะอินดี้มากก็อันอันล่างสุดเลยครับ insane คือยากมากนะครับ แล้วแต่ใครนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ จะเป็นเวลากลางคืนนะครับ เวลากลางคืนนี้เราจะเลือกเท่าไหร่ก็ได้ ยี่สิบ สามห้า ห้าสิบ แล้วแต่นะครับ ถ้าเลือก ยี่สิบ กลางคืนก็จะน้อยหน่อย แต่ถ้าเลือก ห้าสิบ ก็คือครึ่งวันของที่เราอยู่มาเนี่ยนะครับ เหมือนกันเดี้ยเลย ส่วน Zombie Run นะครับ Zombie Run นี่เราจะเอา สมมุติถ้าเราเลือก Never Run นะครับ ผีจะวิ่งบ้างก็หรือไม่วิ่งก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็น Always Run นะคือ มันวิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนก็คือเราต้องวิ่งปิวิ่งหนีตีนตลอดนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบชอบธรรมดาธรรมดาก็ default นะครับ ผมก็เลือก default เหมือนกันนะครับ ส่วน Enemy Animation นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ ผมก็ปล่อยไว้เดิมนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็น Modern Option นะครับ ยี่สิบสี่ hour cycle นะครับ คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อนาทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผม มันคือเอาง่ายๆเป็นชั่วโมงหนึ่งต่อกี่นาทีอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายกว่านะครับ ในที่นี้ผมเลือก หกสิบ นะครับ หกสิบ ต่อไปนะครับบล็อก เป็นความถึกของบล็อกนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นบล็อกทั้งหลายแหล่นะครับ จะเป็นความถึกอย่างเช่นการตีต้นไม้การตีหินเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเกี่ยวกับพวกบล็อกเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากจะสร้างบ้านไวๆนะครับ ก็คือเลือกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าชอบธรรมดาธรรมดานะครับ ก็คือสิบ ไอ้ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือค่อนข้างจะปานกลางนะครับ แต่ถ้าใครอินดี้หน่อยก็คือ สองร้อย นะครับ สองร้อย นี่คือตีกันตา ตีกันให้มือแหกเลยครับ คือมันถึกมากครับ ถึกกว่า หนึ่งร้อย สองเท่านะครับ ต่อไปก็เป็น loot abundance นะครับ ก็คือโอกาสการเจอของนะครับ การเจอของนี่จะมีตั้งแต่ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย นะครับ โอกาสการเจอ สมมุติเราจะไปเปิดกรงเปิดกล่องอะไรพวกนี้นะครับ เปิดถุงอะไรเนี่ย โอกาสเจอมันจะอยู่ตามที่เราเลือกเนี่ยนะครับ ถ้าใครเลือกที่ สองร้อย นี่คือเจอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อย่างน้อยก็ต้องเจอครับ ถ้าร้อยนี่ก็คือลงมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครอยากว่าให้มันสมจริงหน่อยก็คือปรับไว้ประมาณสัก ห้าสิบ นะครับ โอกาสเจอของมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่แล้ว ถ้าเป็นตามหนังแนวซอมบี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Loot Reward Time นะครับ คือการวนลูปของของที่เรา drop ไปแล้วนะครับ drop ไปแล้วเราก็ต้องรออีก สาม วันเพื่อจะให้มันรี re drop ตรงนั้นใหม่นะครับ อันนี้ก็ปรับใครที่แบบว่าอยากให้สมจริงมาก อยากไปหาของไกลๆก็ สามสิบ วันเลยครับ ก็คือค่อยกลับไปอีกที โอเคครับ ต่อไป drop on death นะครับ คือเมื่อเราตายนะครับ เมื่อเราตายเราจะให้มันหล่นอะไรเราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเอาเลือกเราเลือก everything นะครับ ก็คือหล่นทั้งช่องเครื่องมือแล้วก็ช่องกระเป๋านะครับ คือหล่นทั้งหมดเลย ก็คือไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเลือกที่ช่องเครื่องมืออย่างเดียวก็คือตกแค่ช่องเครื่องมือ แต่ถ้าเราเลือกที่ backpack นะครับ backpack ก็คือตกกระเป๋าแต่ไม่ตกช่องเครื่องมือนะครับ แต่ถ้าเราเลือก delete delete เอานะครับ คือของหล่นแต่หายหมดเลย ซึ่งก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ผมเลือก Tool Belt นะครับ คือเครื่องมือนะครับ แค่กล่องเครื่องมือที่หล่นอย่างเดียวนะครับ ส่วนไป drop on quit คือเมื่อเราออกจากเกมเราสามารถเลือกให้มันหล่นอะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเลือกแค่ nothing นะครับ คือไม่หล่นอะไรเลย แต่ถ้าใครอยากจะออกจากเกมปุ๊บแล้วของหล่นปุ๊บ ก็คือ Everything คือหล่นหมดเลยนะครับ ตามตามมันบนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น Enemy Memory นะครับ คือความจำของผีนะครับ เมื่อผีเห็นเรานะครับ มันจะตามตามเรานี่ไปเรื่อยๆ ถ้าใครเลือกประมาณ เก้าสิบ นะครับ ผีก็จะตามเราประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งนะ ประมาณนั้นนะคือผีมันฉลาดนะครับ ในนี้ผมเอาพอดีพอดีนั่นคือ สามสิบ นะครับ คือมันง่ายสุดแล้วครับ หรือถ้าใครอยากจะทำอิน hardcore หน่อยก็ เก้าสิบ เลยนะครับ ผมไม่ว่าครับ ต่อไปก็เป็น Enemy Spawning นะครับ คือการเกิดของผีนะครับ เราจะเลือกให้มันเกิดยังไงก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกให้มันไม่เกิดก็ได้นะครับ ถ้าใครอินดี้หน่อยอยากจะสร้างแบบไม่ต้องมีอารมณ์อะไรมากวน ก็ disable นะครับ ตั้งไปเลยครับ แต่ถ้าใครอยากให้มีผีมากวนหน่อยก็มี medium หรือถ้าใครอยากจะ hardcore หน่อยก็ very high นะครับ ผีมาไม่หยุดเลยครับ อันนั้นเราสนุกเลยครับ ต่อไปครับ timer นะครับ คือการทัก craft ของนะครับ craft ของสมมุติเราเราต้องการ craft หินอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถแบบว่าจะเลือกให้มัน craft ไวขึ้น ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน เอ๊ะทำไมเราเลือกไม่ได้วะทำไมเราเลือกไม่ได้วะเป็นไรเนาะอืม ในนี้ผมเลือก fast หมดแล้วครับ ง่ายดี ตั้ง craft time แล้วก็ loop timer นะครับ ไอ้ loop timer นี่คือการค้นหาของนะครับ สมมุติถ้าเรากดรถเนี่ยครับ กดรถปุ๊บ มันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลือก none นะครับ none ในฟังก์ชันนี้ผมเปิดไม่ได้ เอ้ย มันเป็นอะไรหนอ เป็นอะไรหนอ เป็นอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ อ่ะปะได้ละ คราวนี้ craft timer อ่ะผมเริ่มแต่ craft timer ใหม่นะครับ craft timer นี่คือ การ craft ของนะครับ craft ของนี่มันจะมีให้สามระดับก็คือ normal นี่คือเต็มเวลา fast นี่คือครึ่งเวลานะครับ แต่ถ้า none คือไม่มีเวลาเลย กดปุ๊บได้ปั๊บเลย คือมันง่ายไปนะครับ ก็คือผมก็เลยเอาแค่ fast อย่างเดียว เพื่อมันเพื่อความสมจริงนิดนึง กึ่งความสมจริงนิดนึงนะครับ ส่วน loop timer ก็การค้นหาของนะครับ การค้นหาของก็คือมันต้องใช้เวลาในการค้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลือก none คือเราไม่ต้องใช้เวลา แต่ถ้าเราเราเลือก normal คือเต็มเวลา แต่ถ้า fast ก็ครึ่งเวลานะครับ เร็วกว่ากันนิดนึง ส่วน airdrop นะครับ จะเป็นเครื่องบินนะครับ เครื่องบินที่มาส่งพวกกล่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ กล่องอาหาร กล่องยาอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเลือกให้มัน drop ทุกๆกี่วันก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากว่าหาของเองได้ไม่ต้องไปพึ่งเครื่องบินหรอก ก็ไม่ต้องเอาครับ ก็กด disable ไว้นะครับ ส่วนในนี้ผมเลือกแค่หนึ่งวันนะครับ ในที่นี้เลือกวันหนึ่งแค่นั้นแหละครับ ส่วน chat mode นะครับ จะเป็นพวก เอ่อ mod พิเศษในการเสกของนะครับ เดี๋ยวสมมติถ้าใครชอบสร้างบ้านนะครับ ก็มาปรับตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น on off ถ้า off นี่คือเสกไม่ได้นะครับ on นี่คือเสกได้นะครับ เราสามารถสร้างบ้านได้ดั่งใจโดยการเลือกบล็อก โดยการกด U นะครับ กด U ปุ๊บ เลือกของที่ต้องการจะเสกมาก็แล้วก็เสกไปเลยนะครับ แล้วก็สบายครับ ไม่ต้องหาอะไรแล้วครับ ส่วน multiplayer ตรงนี้ก็ สมมุติถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนมาตีเรานะครับ ก็กด off ไว้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เพื่อนตีเราก็กด on นะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่เหลือก็ปล่อยตามน้ำครับ อืม คราวนี้ก็เสร็จแล้วครับ สร้างเกม คราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน patch ต่อไปนะครับ patch ต่อไปนี่ผมจะเริ่มแนะนำในการก่อสร้างตัวนะครับ ก็ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมผม ทีม Sxzer ขอขอบคุณมากครับผม